นี่คือว่านค้างคาวนะครับ หรือว่า เนระพูสีไทย ชื่อยาว เป็นดอกไม้สีดำค่อนข้างหายากเรามาเจอในป่า ดอยขุนตาล นี่ก็คือเป็นดอกไม้ที่ ฝรั่งเรียกว่า bat flower ก็คงจะพอเข้าใจได้ว่ารูปร่างมันคล้ายๆกับ เหมือนกับค้างคาวกระพือปีกอยู่ แดดมาพอดีเลย เป็นดอกไม้ที่ชอบที่ที่ มีร่มเงาเยอะๆจะเห็นดอกตูมข้างบนกับดอกบานเนี่ยเป็นดอกไม้ที่จะบานเฉพาะในตอนกลางคืนเท่านั้น นะแล้วก็คือ อย่างดอกที่เห็นตุมๆเนี่ยตอนกลางคืนเขาก็ถึงจะบานพอบานเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มร่วงโรยแล้วมันก็จะเริ่มโน้มลงมาเหมือนกับดอกที่เราเห็นข้างล่างแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวสัตว์อะไรเป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์แต่ก็แน่นอนแหละมันจะต้องเป็นสัตว์กลางคืน เพราะว่ามันบานตอนกลางคืน มันจะมีกลิ่นนิดๆเป็นกลิ่น คล้ายๆค้างคาวสาบๆเป็นอะไรเงี้ยมันเหม็น ก็เป็นดอกไม้สีดำหายาก นี่ พอสมควรแต่ก็ตอนนี้ก็มีคนเอาไปเพาะปลูกตามบ้านเรือน อันนี้ยังไม่เปิดนี่เราจะเห็นว่ามันยังเป็น ซ่อนอยู่ข้างใน บอกว่าก็เป็นดอกไม้น่ารักดีปิดค่อนข้าง มิดชิดเลยไม่อยากจะไป แกะเขาออกมานะแต่ก็ เราจะเห็นเป็นเขียวๆเป็นดอกเขียวๆตุ้มๆข้างใน ดูเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เนระพูสีไทย ดอกว่านค้างคาวจริงก็ ด้วยความคำว่าว่านก็คือมันก็ทำผ้าทำเป็นยาได้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาเหง้า เนี่ยไปทำเป็นยา มันก็แพร่พันธุ์โดยเหง้าอะนะสไตล์พืชทั้งหลายเลยที่เราคง มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตรงนี้สีน้ำตาลเป็นพืช ดอกไม้แห่งรัตติกาลนะดอกไม้ แห่งค่ำคืน